ค่ะ ตอนนี้ลูกปัดก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอำเภอเวียงสะนำรถไททันหัวเดี่ยว 4 wheel คันนี้เป็นพระเอกของลูกปัด และก็เป็นพระเอกของหลาย ๆ คนนะคะ เป็นพระเอกในกลุ่มอาชีพเกษตรกรนะคะ เป็นรถบรรทุกที่หล่อที่สุดบอกเลย อันนี้การันตีได้เลย หล่อที่สุดเป็นรถแต่งออฟโรดที่ใช้งานได้จริง ลุยสวนได้จริง ขับไปไหนก็หล่อ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในสวน เป็นการใช้ในธุรกิจทุกอย่างนะคะ หรือจะขับเท่ๆหล่อๆ ลูกปัดบอกเลยค่ะ คันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาชมคลิปเต็มคันกันนะคะ ว่าคันนี้เราแต่งอะไรและลูกค้าได้โปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ ตามไปชมคลิปกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ลูกปัดอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่อำเภอเวียงสะนั่นเองนะคะ มาส่งรถคันนี้ค่ะ ที่บ้านลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นไททันตอนเดียว 4 wheel เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 766,000 บาทค่ะ เป็นสีดำนะคะ ราคาเลยอยู่ที่ 766,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็นสีขาวราคาจะถูกลง 7,000 ค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกรับโปรโมชั่นเป็นชุดแต่งฟรีทั้งคันค่ะ และก็เป็นดอกเบี้ยพิเศษด้วย เราแต่งอะไรกันบ้างมาดูเลยลูกค้าไม่พูดเยอะนะคะ บอกว่าแต่งตามที่น้องลูกปัดรีวิวเลย ก็เป็นแบบคันนี้เลยค่ะ คันนี้เราแต่งกันที่เป็นสกูปด้านบนนะคะ ไล่ลงมาเลย ก็จะเป็นนู่นด้วยค่ะ ไฟแก๊ปหลังคาด้านบนด้วยค่ะ สกูปตัวอักษรมิตซูบิชิค่ะ ไฟแก๊ปไฟสปอตไลท์เล็กตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็เป็นชุดกันชนเหล็กหน้าหล่อของเรานั่นเองชุด TWI ตัวนี้ไปเลย พร้อมมีตัวไฟตัดหมอกมาให้พร้อมด้วยนะคะ สวิตช์ไฟทุกอย่างลูกปัดแยกเอาไว้ให้ 3 สวิตช์นะคะ แยกสวิตช์ปิดเปิดเอาไว้เรียบร้อยค่ะ กันชนตัวนี้รองรับการติด winch นะคะ พี่ๆท่านใดต้องการนำไปใช้งานจริง สามารถติด winch ได้เพราะว่าจะมีฐาน winch อยู่ใต้หน้ากันชนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในตัวรถเราก็สามารถเขาเรียกว่ารองรับการติด winch อยู่แล้วค่ะหล่อลงตัวมากๆ และที่สำคัญเลยลูกค้าบอกว่าอยากได้ยางมัดใหญ่ ๆ แบบนี้ ลูกปัดจัดให้ค่ะ จัดเป็นยางหลินหลงคอสวิน 26575 R16 เป็นยางผ้าใบ 10 ชั้น พร้อมกับแม็กสีแดงตัดดำแบบนี้ไปด้วยค่ะ ลูกค้าอยากได้มีความเป็นแดงตัดดำลูกปัดจัดให้ค่ะ ซุ้มล้อโป่งล้อใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็สติกเกอร์ลายเบาๆค่ะ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้อยากสติกเกอร์ได้ลายหนักๆโหดๆมาก เลือกเป็นลายเบาๆไททันออฟโรดค่ะ สมชื่อกับรถเลยเป็นรถออฟโรดนั่นเองอ่ะเกียร์ออโต้ค่ะ นี่ พี่ๆผู้หญิงขับได้นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเบาะเป็นเบาะหนัง PVC สีเทาค่ะ แล้วก็ตัว คอกค่ะของ TWI เช่นเดียวกันค่ะ มาถึงในตัวกันชนท้ายคอก TWI ตัวนี้เขามีมือโหนด้านท้ายให้แบบนี้นะคะ เราขึ้นลงก็ค่อนข้างจะสะดวกหน่อย มีเหล็กกันตกให้ 2 แผ่น มีแผ่นเพจให้ด้านท้ายด้วย ตัวบัมเปอร์ท้ายสีดำแดงตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ ลูกค้าจะอยากได้เป็นสีดำสีเทาสีแดง สีบรอนซ์เงินตรงนี้ระบุสีมาได้ค่ะ ตัวกันชนท้ายพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ ลูกบอลลากจูงใส่ให้เรียบร้อย สำหรับพี่ๆนะคะ ที่อยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ค่ะ ลูกปัดมีบริการไปส่งรถให้ฟรีถึงที่บ้านอย่างเช่นคันนี้ค่ะ แล้วก็มีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านด้วยเช่นกันค่ะ และลูกปัดก็ไปส่งรถให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ รถของเรานะคะ เกียร์ธรรมดาเนี่ยราคาอยู่ที่เริ่มต้น 79,000 บาทเป็นสีขาวค่ะ สีดำ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน ราคา 716,000 บาทค่ะ ส่วนเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นราคาอยู่ที่ 759,000 บาทค่ะ สีดำ เทาดำ บรอนซ์เงิน 766,000 บาทนั่นเอง เป็นรถบรรทุกที่แต่งออกมาแล้วหล่อสุดๆไปเลย ช่วงล่าง รองรับการบรรทุกได้ถึง 1.5 ตันโดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบ ถ้าพี่ๆต้องการบรรทุก 3 ตัน สามารถเสริมแหนบเปลี่ยนโช้คได้ค่ะ ลูกปัดมีบริการติดตั้งให้ แล้วก็ตัวคอกเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้เป็นคอกหล่อแบบนี้ หรือคอกบรรทุกปาล์มหรือถ้าไม่เน้นบรรทุกเน้นขับหล่อ ใส่เป็นตัวสำหรับที่พี่ๆมี
ค่ะสำหรับ bar แข่ง
plan ที่จะออกรถนะคะ ต้องการทราบข้อมูลรายละเอียดนะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามลูกปัดได้เลยที่เบอร์ 0816414576 ค่ะ เงื่อนไขการออกรถนะคะ ของเราดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 5%นะคะ อยู่ที่ประมาณ 37,000 บาทค่ะ หรือลูกค้าต้องการดอกเบี้ย 0%ค่ะ สามารถดาวน์ที่ 25%ผ่อน 48 งวด รับดอกเบี้ย 0%ไปเลย หรือลูกค้าพี่ๆท่านใดนะคะ ไม่ต้องการแต่งเลย ต้องการนำรถไปใช้งาน เน้นบรรทุกอย่างเดียว ไปใช้งานเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ลูกปัดมีส่วนลดให้อยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ ชอบโปรไหนอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ หรือปรึกษากันได้ค่ะ เซลล์ใจดีมากๆเลยค่ะ โทรหาลูกปัดได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ